หลังจากที่ทางรายการไทยทีวีคลายทุกข์ได้นำเสนอข่าวไปแล้ว ความคืบหน้าตอนนี้มีการดำเนินการไปถึงไหนอย่างไร
หลังจากที่ทางรายการไทยทีวีคลายทุกข์ได้นำเสนอเกี่ยวกับถนนพังชำรุดเสียหายจนเกิดชาวบ้านร้องเรียนมาทางรายการ วันนี้เองเราจะไปสอบถามเกี่ยวกับการดำเนินการของเขตดำเนินการไปถึงไหนแล้วอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
สภาพถนนตอนนี้ยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น ทางทีมงานได้ประสานไปยังสำนักงานเขตหนองจอก เนื่องจากบริเวณตรงนี้อยู่ในการควบคุมดูแลของเขตพื้นที่หนองจอก
ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรคืบหน้า ทางเขตก็ยังไม่ได้มาดูแลอะไรเลยฮะพวกเราก็ยังเดือดร้อนแล้วตอนนี้ช่วงนี้นะครับฝนกำลังเริ่มจะมา ใต้ฝุ่นอะไรอะรามสูรมาแล้วเนี่ยวันเนี้ย ผมก็เนี่ยถนนจะท่วมอยู่แล้วครับอย่างน้อยๆอยากให้ทางเขตนะครับช่วยดูแล หาลูกรังหรือว่าหินคุกมาถมให้มันได้กับระดับที่จะพ้นน้ำครับพวกเราเดือดร้อนกันมากครับ
รายการที่เคยออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเขตเข้ามาดูแล ยังไม่เห็นว่าเออเขตจะมาติดตามเรื่องว่าเราเดือดร้อนขนาดไหน แล้วฝนก็ตกน้ำก็ขึ้นทุกวันค่ะอยากฝากผู้มีอำนาจนะคะ ให้ช่วยมาดูชาวบ้านชาวลำตะมีสักนิดนึงนะคะ ซึ่งตอนนี้จะร้องไห้กันอยู่แล้ว ซึ่งทุ่งกุลาร้องไห้เขาเลิกร้องแล้ว ถนนเขาดีมาก มีน้ำใช้มีอะไร คือเขาไม่ได้เดือดร้อนเหมือนพวกเรา แต่พวกเราเนี่ยกรุงเทพแท้ๆแต่ร้องเรียนไปไม่เคยได้รับอะค่ะ อยากให้ช่วยเข้ามากระตือรือร้นสักนิดนึง เร็วกว่านี้สักนิดนึง ซึ่งฝนตกไม่รอเรา แต่ทำไมเขตถึงได้รอรอการที่จะดูแลพวกเราอะค่ะ
ความเดือดร้อนของชาวบ้านต้องทนลำบากและยังคงก้มหน้ารับชะตากรรมต่อไป กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ท่านผู้มีอำนาจช่วยลงมาดูแลพวกเขาด้วย เพราะพวกเขาเองก็เสียภาษีให้กับรัฐเหมือนกัน พวกเขาจึงร้องมาเพื่อให้ท่านลงมาดูแลชาวบ้านอย่างพวกเขา
ครับกับสภาพถนนที่พังชำรุดแบบนี้ก็อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่มีอำนาจนะครับ ช่วยลงมาดูแลพี่น้องประชาชนเพราะว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนอย่างหนัก